สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผม วันนี้ผมก็มีหัวข้อมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆครับหัวข้อที่ผมจะเอามาพูดวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่แรงงานชาวต่างด้าวนะที่มาทำงานในไทยนะครับผมพวกเขามักจะมีคำพูดนะครับผมอยู่เสมอเวลาพวกเขาเนี่ยรู้สึกแบบไม่พอใจนะครับผมเมืองไทยไม่พอใจประเทศไทย หรือไม่พอใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะแรงงานนะครับหรือเวลาทุกครั้งที่มีวันแรงงานแห่งชาติเนี่ยมีการออกมาประท้วงนะครับชาวแรงงานเหล่านี้นะครับผมพวกเขาก็มักจะใช้คำพูดแบบนี้เสมอว่า ถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีแรงงานกลุ่มนี้นะครับผมประเทศไทยเนี่ยแย่แน่ลำบากแน่ประเทศไทยล้มแน่นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็อยากให้แรงงานกลุ่มนี้นะครับผมคิดสักนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะพูดออกไปเนี่ยนะครับคือ อย่างแรงงานไทยเนี่ย ไปทำงานที่อิสราเอลไปทำงานที่ เกาหลีไปทำงานที่ญี่ปุ่นหรือไปทำงานต่างประเทศ สังเกตไหมครับว่าคนไทยจะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราเอาแรงไปแลกเงิน เราได้เขาได้ นะครับเราได้เขาได้ แต่ แรงงาน3ประเทศนี้นะครับกลับคิดว่ามาทำงานในไทยเนี่ยกลับว่ามาช่วยประเทศไทยเราพัฒนาโน่นนี่นั่น คุณมาทำงานในไทย เราก็จ่ายเงินแลกแรงถูกไหมครับคุณมาทำงานในไทยเราก็จ่ายเงินแลกค่าแรงของคุณเราไม่ได้เอาเปรียบพวกคุณ นะครับทำไมถึงชอบมีคำพูดว่าถ้าเกิดว่าแรงงานพวกนี้นะนัดรวมตัวกันหยุดกลับไปประเทศแล้วพวกคุณไม่ลองคิดดูนะครับว่าอย่างเช่นเมียนมาเนี่ยครับผมตอนนี้ถ้าเกิดแรงงานทั้งหมดใน 3-4 ล้านคนกลับไปประเทศคุณคิดว่ามินอ่องลายจะยิ้มไหม มินอ่องลายเสียรายได้นะครับไม่มีเงินซื้ออาวุธนะครับผมไปต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยแล้ว ถามว่า พอไม่มีรายได้แล้วทำยังไงเหมือนเช่นกันสปป.ลาวนะครับคนลาวมักจะพูดว่าเนี่ยมาอยู่ไทยมาเป็นขี้ข้าคนไทยคนลาวด้วยกันเองโดนคนลาวด่า แหละครับหรือคนลาวที่อยู่ในไทยก็บอกว่าเนี่ยเขา พวกที่มักใช้คำพูดเหล่านี้จะไม่ค่อยแสดงตัวนะครับจะเป็น account แบบปลอมๆนะครับผมแล้วมาคอมเมนต์นะครับมาบอกว่าเนี่ยมาผมอยู่ไทยนะถ้าเกิดคนลาวกลับประเทศไทยหมดเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแย่แน่เลยแล้วไม่ลองคิดดูนะครับว่าถ้ากลับไปอยู่ลาวจริงๆแล้วพวกคุณจะไม่แย่กว่าเหรออันนี้ถามจริงๆนะ ถามจริงๆถามว่า ถ้าเกิดว่าแรงงานกลุ่มนี้นะครับผมแรงงานทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยอ่ะกลับไปประเทศของพวกเขาก็ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากอยู่แหละแต่มันก็คงไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้นส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเขาก็ มีตัวตนอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้ว อย่างน้อยๆมันก็คงจะขาดแรงงานแต่อย่าลืมนะครับว่ามีอีกหลายประเทศที่ไม่ใช่แค่ลาวเขมรกัมพูชาที่มาทำงานในไทยนะครับทั้งคนต่างด้าวเอ่ยฝรั่งเอ่ยโน่นนี่นั่นญี่ปุ่นเกาหลีก็อยู่ในไทยเยอะแยะ พวกนี้ไม่ใช่ว่าเข้ามาได้เป็นเจ้าของอย่างเดียวนะครับพวกนี้ก็เป็นแรงงานเหมือนกันนะครับคนญี่ปุ่นคนเกาหลีคนอเมริกาคนอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาอยู่ในไทย นะฮะ แล้วลองคิดกลับกันถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยทั้งหมดเลยนะซึ่งผมบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับเรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยซึ่งจริงๆพวกเขาทำกันไม่ได้หรอกผมถามว่าอย่างชาวพม่าเนี่ยนัดรวมตัวกันจริงๆอ่ะถ้าไม่มีเหตุที่ขนาดแบบทำอะไรให้พวกเขาผิดใจจริงๆอ่ะ เหมือนเช่นแบบ มีคนดังหรือนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยออกมาด่าเลยนู่นนี่นั่นจริงๆทุกวันนี้คนพม่าหลายคนขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำลองนึกดูนะครับว่ายิ่งพม่าสู้รบกันอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่มีประเทศไทยจะไปอยู่ไหนลาวก็เหมือนกันเงินเฟ้อขนาดเนี้ยถ้าไม่มีไทยจะไปอยู่ไหนกัมพูชาก็เหมือนกันนะครับผมกัมพูชาเองก็เหมือนกันถ้าไม่มีประเทศไทยกัมพูชามีประชากร17ล้านคน15 17ล้านคนเนี่ยจริงๆอ่ะกัมพูชาเอง ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เศรษฐกิจกำลังจะดีนะครับถ้าจีนไม่ล้มซะก่อนถ้าเงินไม่เฟ้อหรือว่าไม่เกิดโควิดนะครับผมกัมพูชาก็ถือว่าจะนี่เหมือนกันแต่คนกัมพูชาก็ยังเลือกมาทำงานที่ไทย ถ้าลองมาคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า 3-4 ประเทศเนี่ยใกล้ๆกับเราเนี่ยครับผมไม่มีประเทศไทยพวกเขาจะทำยังไงคือถ้าพูดเอาสนุกมันพูดได้ครับผมแต่ลองคิดกลับกันนะครับว่าถ้าเกิดประเทศไทยไม่จ้างแรงงานต่างด้าวพวกคุณจะทำยังไงแต่แน่นอนนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ตั้ง เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราต้องการแรงงานจำนวนมากจริงๆนะครับอันนี้ผมยอมรับเลยเวลาผมไปที่ไหนเนี่ยเห็นการก่อสร้างโน่นนี่นั่นหลายคนที่อยู่ในไทยบอกประเทศไทยไม่พัฒนาโน่นนี่นั่นเฮ้ย ประเทศมันต้องพัฒนาไปทุกวันนะเราเพียงแค่ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นถนนหนทางเนี่ยใครที่อายุ 30-40 เนี่ย เชื่อว่าบ้านของพวกคุณเคยเป็นถนนลูกรังมาก่อน อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับเป็นยังไงเป็นถนนลาดยางทั้งหมดเดี๋ยวนี้พัฒนาไปถึงขนาดทางไปไร่ไปสวนไปนาไปเขาต่างๆเป็นถนนคอนกรีตเป็นถนนลาดยางไปหมดแล้วพัฒนาครับผมเราอย่าคิดว่าเราอาจจะดูด้วยตาเราไม่เห็นนู่นนี่นั่นแต่จริงๆประเทศมันพัฒนานะฮะ เราพัฒนามาตลอดนะครับเราไม่เคยหยุดเช่นเดียวกันลาวเขาก็พัฒนานะครับพม่าเองตอนนี้น่าจะหยุดละเพราะว่าคงไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าเนาะกับประเด็นหัวข้อที่เอามาพูดคุยกันคือ เรามักจะได้ยินคำขู่ของพวกคนกลุ่มนี้อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ต้องขู่เราหรอกครับผมคือถ้าเกิดคุณไม่ชอบหรือว่าไม่อยากอยู่เมืองไทยหรือว่าคิดว่าการที่มาอยู่เมืองไทยแล้วมันทำให้ประเทศไทยเราพัฒนาเนี่ยพวกคุณมีสิทธิ์เลือกนะครับไม่มีใครบังคับให้พวกคุณหรือรั้งพวกคุณไว้ถ้าเกิดว่าพวกคุณรู้สึกว่าเนี่ยมาอยู่ไทยแล้วทำให้ประเทศไทยเราเจริญทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนา ง่ายๆครับผมถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วคุณไม่สบายใจก็กลับประเทศของคุณไปพัฒนาประเทศของคุณผมพูดอยู่เสมอแล้วคนไทยพูดอยู่เสมอว่าเวลาที่คนพม่านะครับผมคนลาวมาเรียนในไทยจบคนไทยมีแต่พูดว่าดีแล้วจะได้เอาความรู้ไปพัฒนาประเทศตัวเองคนไทยคอมเมนต์แบบนี้ตลอดเลยนะครับผมคนไทยไม่ได้บอกว่าคนลาวคนพม่าเรียนจบในไทยแล้วจะต้องมาช่วยประเทศไทยเราพัฒนา ครับผมเราไม่ได้บังคับคุณเลยผมไปเห็นหลายๆคนนะคนที่เขาเรียนในไทยเนี่ยคนไทยมักจะคอมเมนต์บอกว่า <coughs> ตั้งใจเรียนนะลูกนะครับเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาบ้านเมืองตัวเอง จริงครับเห็นอย่างนี้เยอะเลย มีแต่คนไทยหวังดีกับประเทศพวกคุณแต่พวกคุณจะอยู่ในไทยเราก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าพอมาอยู่ในไทยแล้วมาบอกว่า พวกเขาเนี่ยช่วยให้ประเทศไทยช่วยให้ประเทศไทยเราพัฒนานะครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าอยู่ในประเทศของเราแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยไม่ดีเลยไม่อยากให้ช่วยประเทศไทยเราไม่อยากให้ช่วยประเทศไทยพัฒนานู่นนี่นั่นดูซิตังก็เก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเนี่ยทำไมไทยถึงมาเก็บค่าบัตรนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับก็คุณต้องการที่จะมาทำงานในประเทศเราเราก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าคุณมีรายได้คุณหาเงินได้จากประเทศเราแล้วก็ถูกมากปีนึงเท่าไหร่ 2,000 ปีนึงเท่าไหร่ 2,000 แล้วบัตรพวกนี้มันไม่กี่บาทเองแล้วที่คุณบอกบางทีน่ะประกันสังคมอ่ะคือ บ่นบางคนบ่นประกันสังคมนู่นนั่นเอาเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณทำยังไงอ่ะพวกคุณไม่ใช่คนไทยคุณก็ต้องทำสิทธิ์พวกนี้เราไม่รู้หรอกอนาคตว่าพวกคุณจะมาอยู่ในไทยแล้วคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณมาอยู่ในไทยน่ะเห็นไหมคุณคลอดลูกคุณก็เบิกได้ นะฮะคุณคลอดลูกคุณก็เบิกได้ใช้สิทธิ์เหมือนคนไทยทุกอย่างเลยถ้าอยู่ในไทยก็เช่นมีวันลา มีวันหยุดโน่นนี่นั่นอะไรถ้าคุณมาแบบถูกกฎหมายเนาะนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจริงแหละนะไทยเราไม่ใช่ประเทศที่จ่ายค่าแรงคุณสูงวันหนึ่งเป็นพันไม่ใช่นะครับอย่างคนไปเกาหลีก็ได้วัน 3-4 พันนะถูกไหมแต่อยู่ในไทยได้วันขยันหน่อยรวม OT ก็อาจจะเกือบพันถ้าคุณมีฝีมือเป็นช่างวันละพัน 2,000 ก็มีนะครับผมอ่ะก็นั่นแหละครับประเด็นหัวข้อที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าผมมักจะได้ยินบ่อยๆแล้วก็พี่คนไทย มีโอกาสได้คุยกับพี่คนไทยเขาบอกว่า แสดงคุยกันนะว่าแอดมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นที่เวลาท่องโลกโซเชียลแล้วเห็นว่า เรามักจะชอบโดนแรงงานต่างชาตินะครับผมแรงงานต่างด้าวเนี่ยขู่อยู่ตลอดว่าเนี่ยถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยประเทศไทยแย่แน่โน่นนี่นั่นจริงๆแล้วที่ผ่านมาประเทศไทยเราก็ พัฒนามาได้ด้วยตัวของเราเองเนาะนะครับผมแล้วก็ พอเราเจริญเราพัฒนาเราก็ต้องการศักยภาพมากขึ้นโดยการเพื่อนๆบ้านนะครับก็เข้ามาทำงานในไทยเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดท่านใดเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากมาอยู่ในไทยแล้วนะเหมือนช่วยเขาพัฒนาก็กลับไปอยู่กลับไปพัฒนาบ้านประเทศตัวเองนะครับผมอ่ะก็อันนี้เป็นความคิดเห็นผมส่วนตัวคนเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวกับคน อื่นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ